ขอได้ไหมคะ
ขออะไร
ขอดูซิกแพคหน่อย
โอ้ย
หนูร่อนไม่เป็นเลย
ขอน้ำเสียงที่แฟนคุยกับหมาแต่ไม่เคยคุยกับเราเลย
ปึ๊ดครับปึ๊ดครับจุ๊บจุ๊บปึ๊ดครับ
เธออะไร จะจุ๊บหรือเล่นกับหมาทำไมน่ารักจังแต่พอเราจะเข้าไปจุ๊บแบบรำคาญเลยเธอลองคิดว่าเราเป็นปื๊ดบ้างสิ
แต่เขาไม่ได้มีขนทั้งตัวเขามีเป็นจุดๆเขามีเป็นจุดๆ
ปุ้ยถ้าเราเปิดใจอย่างเงี้ยคุยกันยาวนะ
ก็เขาเป็นคนโลกสวยอ่ะอย่างนกมาทำรังที่ระเบียงอ่ะเดินไปคุย พี่กี้เป็นตั้งชื่อแล้ว
คุยกับนก
ใช่ค่ะแล้วก็ส่งเช้าส่งเย็นเธอมาดูสิเนี่ยมันเริ่มโตแล้วนะแม่มันเอาอาหารมาป้อนเอ้ยเธอนอนไหมตี 3ละ
ปุ้ยชอบด่าว่าให้ว่าผมเหม็นคือผมเป็นฝรั่งอย่างเงี้ยกลิ่นตัวจะค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงใช่แล้วก็
ถ้าเล่นกีฬา
เดี๋ยว
ไวด้วย
เราก็ไวจังเลยอะไปดม
แป๊บเดียวถึงตัว
อันนี้มาหาเล็มนอกบ้านเนาะ
ใช่
ขอหนึ่งเรื่องสุดสยิวที่ต้องทำทุกคืนก่อนนอน
ก็
ทำให้ดูหน่อย
จุบหน้าผากตรงนี้แล้ว
แต่บอกให้จุบตรงนี้จะจุบแต่หัว
ก็บอกว่า
อุ้ย
แล้วแต่ช่วงโอกาสหรือว่าเวลาถ้ากลิ่นหอมมากก็อาจจะจัดเลย
ทำบ้างละ Good night kiss my milk kiss my milk
ปุ้มปุ้ยฮะส่วนไหนในร่างกายของแฟนที่เซ็กซี่ขยี้ใจสุดๆ
เส้นเลือดมาขดลงตัวกันค่ะเส้นเลือดมาขดลงตัวกันค่ะ
ตรงไหน ไอ้
หนูว่าผู้ชายที่เส้นเลือดแบบเยอะๆแบบตามข้อมือตามท้อง
อ๋อตามแขนตามมือ
ตรงไหนขดเยอะก็ตรงนั้นนะตรงไหนขดเยอะก็ตรงนั้นนะคะ
มีวิธีกระชับรักยังไงให้รู้สึกแบบไม่เบื่อกันบ้างไหม
ถ้าช่วงไหนรู้สึกนิ่งๆเบื่อๆก็จะไปเที่ยวทะเลคือปุ้ยอาจจะชอบแบบใส่บิกินี่ชอบไปเที่ยวทะเลคือชอบทะเลเหมือนกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันวันหนึ่งเนี่ยก็จะต่างคนต่างทำงานแล้วก็ค่อยมาเจอกัน อย่างแบบกวินชอบเล่นกีฬาอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบพาเราไปเล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้นี่แปลกใจถ้าไปเที่ยวทะเลมันก็ต้องโดนแดดโดนเหงื่อนี่เล่นกีฬาก็ต้องเหงื่อออกมันอยู่ด้วยกันมันไม่มีแบบ
นี่เลย
นี่
โลชั่นดอกไม้มาดามฟินถ้าเราอยากผิวดีอ่ะเราก็ทาครีมแล้วอันเนี้ยมันก็หอมด้วย
ใช่ปุ้ยแบบไม่ชอบอาบน้ำแต่จะชอบใช้โลชั่นแทนอะไรเงี้ยใช่แล้วบางทีมันก็จะหอม
วันไหนอยากหวานเพราะเราจะมีหลาย character ไงวันไหนอยากหวานเราก็จะอันนี้
กลิ่นนี้ครับพี่
มันเป็นยังไง
ร้อนแรง
ฮอตตี้ร้อนแรงใช่
อ๋อเราชอบความร้อนแรงก็คืออยากจะวันไหนอยากจะให้เปลี่ยนจากจุ๊บตรงเม่งมาจุ๊บ แถวนี้ก็คือใช้สีแดง
ก็ลาดเลยค่ะ
เฮ้ยถามหน่อยว่ามันมีความสำคัญยังไงในเรื่องกลิ่นบ้างอะกวินสำหรับชีวิตคู่อย่างเงี้ยพี่จะได้เอาไปใช้มั้ง
คือแต่ละครั้งที่ใช้เนี่ยมันจะมีกลิ่นที่ unique เป็นของตัวเองใช่คือสมมุติเวลาเราออกไปไหนปกติเราจะได้กลิ่นเฮ้ยอันนี้มันของแบรนด์นี้อันนี้มันของแบรนด์นู้นอะไรเงี้ยแต่กลิ่นอันนี้จะเป็นเฉพาะของตัวเขาเอง
น้ำหอมมาดามฟินหรือว่าโลชั่นมาดามฟินเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า หัวน้ำหอมเขาเนี่ยมาจากต่างประเทศแล้วทีเนี้ยพอเรามาทาเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าผสมกับฟีโรโมนหรือเหงื่อของเราเนี่ย มันจะแตกเป็นกลิ่นที่เป็นของเราเอง
ใช่แล้วผมจะเป็นคนที่ติดกลิ่นนี้ครับ
อ๋อกลิ่นของใครกลิ่นของมันกลิ่นเฉพาะตัว
ใช่
นอกจากเรื่องความหอมเห็นบอกว่าเขาช่วยบำรุงผิวด้วยเหรอ
ใช่ค่ะก็เนี่ยผิวปุ้ยก็
เอ้ยเออ
เนียนนุ่ม
ใช่ผมจะเป็นคนที่ชอบผู้หญิงในเรื่องการ ดูแลตัวเองในเรื่องการดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ย
เขาชอบคนตัวขาวเขาชอบคนผิวเนียนอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บปับรับโชค คือบางทีอ่ะบางคนมีปัญหาที่ต่างกันบางคนคบกันมานานแล้วอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจจะแบบเอ้ยแฟนไม่ค่อยทำการบ้านปรึกษาได้ว่ากลิ่นไหนเหมาะกับลูกค้าคนไหน พิมพ์ไปปรึกษาได้เลยคือเขามีแอดมินที่พร้อมที่จะให้คำปรึกษาเหมือนศิลานีอย่างนี้เลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ขายของอย่างเดียวนะ
ใช่เราแนะนำที่มันเหมาะกับคุณมากที่สุดเพราะว่ามันมีหลากหลาย
ดีมากๆเลยแต่ตอนนี้ช่วงนี้พิธีกรพวกเราอ่ะบัตรเติมตังค์หมดนะลูก
อ๋อเรื่องเงินไม่ได้ค่ะ